สวัสดีครับเราก็เป็นเกม douluodalu กันนะครับในคลิปนี้ในวันนี้จะพาทุกท่านตัวตู้กาชาตัวละครใหม่นะครับก็คืออ่าตัวละครสายปีระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับเจียงหนานหนานนั่นเองนะครับนะ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่อ่าโคตรโหดเลยนะครับในอ่าสมัยปะทะนะครับนะสมัยปะทะที่เปิดมาสองวันแล้วเนาะให้ลงเล่นนะครับนะน่าจะโดนเตะมาพอสมควรแล้วแหละนะครับตัวนี้เตะโคตรเจ็บเลยนะแล้วก็เตะแตกปั๊บเตะต่อหมดทีมเลยนะครับผมเคยเจอหนึ่งอ่าหนึ่งกระทืบห้าอยู่นะครับนะบอกเลยว่าเจ็บ <coughs> นะครับผมนะแต่ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งแล้วว่าพอมาเล่นในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีค่าพลังมีค่าสเกลพลังที่แตกต่างกันกระดูกนู่นนี่นั่นเนี่ยแตกต่างกันเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะเตะได้แรงเหมือนในสังเวียนปะทะหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นต้องเป็นผู้เล่นเนี่ยไปลองเล่นเองนะส่วนตัวผมไม่ได้เปิดหรอกเนาะเพราะว่ามันอ่าค่อนข้างแบบใกล้ชิดกับตัวกาชาของถังซานอาชูล่านะครับนะเพราะงั้นใครที่จะเปิดถังซานอาชูล่าเนี่ยตู้นี้ควรจะข้ามนะครับนะถ้าไม่ได้มีตั๋วเยอะเนาะอ่าอย่างดีผมเนี่ยมีตั๋วประมาณสักสามร้อยใบนะครับยังขายต้องร้อยใบเนาะเพราะงั้นเกมนี้เนี่ยแค่ซื้อตั๋วเก็บไว้ก็พอนะครับแล้วก็อ่านั่งรออีกเดือนหนึ่งไปรอถังซานอาชูล่าในเดือนเมษายนครบรอบสามปีกันนะครับ มาดูที่ร้านค้าก่อนเลยนะครับนะอ่าเวลามีตัวละครใหม่อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอ่าแพ็คที่คุ้มที่สุดเนาะหนึ่งร้อยสามสิบแปดเพชรนะครับนะตอนนี้เนี่ยก็อ่าสามารถซื้อได้วันละห้าแพ็คต่อวันก็คือสิบใบนะครับหกร้อยเก้าสิบเพชรต่อสิบใบกาชาพวกนี้นะครับนะซึ่งหากได้อ่าทางด้านตัวหนึ่งร้อยโลเนี่ยก็ต้องมีที่ หกพันเก้าร้อย เพชรนะครับนะก็สามารถซื้อได้นะครับนะมันก็มีไม่ได้มีข้อเสียเลยแล้วเนาะสำหรับคนที่จะดองไว้หรือคนที่จะเปิดเจียหนานนะครับ นะแพ็คต่อมาจะเป็นตัวเพิ่มราคาขึ้นมาหน่อยนะ จากหนึ่งร้อยสามสิบแปดเป็น อ่าสองร้อยหกสิบสี่เอ้ยหกสิบแปดนะครับนะก็ซื้อห้าแพ็คเช่นเดียวกันนะครับนะแต่แพงขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับอ่าแถมตั๋วจิต ไปด้วยเลยนะครับผมนะ อ่าห้าอันเนาะสี่ห้ายี่สิบนะยี่สิบไปนะครับ แล้วก็ไอตัวสุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวแพ็คพันสามนะครับตอนนี้จะมีทางด้านตัวอ่าปราณจักรวาลเนาะที่เอาไว้ขึ้นหนึ่งวงแหวนแสนปีนะครับแล้วก็มีตัวอ่าปราณวุ้นบานนะครับที่ขึ้นระหว่าง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปีกับอ่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีนะครับนะก็เอาไว้ขึ้นวงแหวนนั่นแหละนะครับใครอยากได้อะไรก็ซื้อเอานะครับนะ อ่าจริงๆคนที่มีเพชรเขากวาดหมดอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเอาไว้เปิดตัวนี้ด้วยตู้หน้าด้วยหรืออาจจะไปทุ่มตู้หน้าอะไรพวกนี้นะครับนะแต่คนที่ไม่ได้มีงบเยอะเนี่ยก็ซื้อแค่เฉพาะรายวันก็พอ นะครับ ทีนี้ครับผมนะในช่วงตัวละครมาใหม่เนี่ยเจียงหนานก็ถือว่ามาทำงานได้โคตรเร็วนะครับก็คืออ่าณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีตู้จิต ของเจียงหนานมาด้วยนะครับนะก็ถ้าเกิดใครขาดนะครับนะโอ้กินไปอีกแล้วนะครับก็ซื้อได้นะครับผมนะอ่าไปแล้วแปดสิบเพชรต่อยี่สิบโลเนาะเนี่ยซื้อได้วันละสองแพ็คนะครับนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมนะเมื่อมีจิต ตัวละครมาใหม่เนี่ยจะมีมักจะมีจิต rerun มาเสมอนะครับซึ่งรอบก่อนเนี่ยใครพลาดจิตของอ่าออสการ์หรือทางด้านตัวเอ้าซือขาเนี่ยนะครับผมรอบนี้คุณควรจะเปิดได้แล้วนะครับนะเพราะว่าตัวละครเอ้าซือขาเนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครที่เล่นไปยันพวก patch level เก้าสิบเก้าอะไรพวกนี้เลยเนาะตามที่เราเห็นจาก คนเล่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟอะไรมานะฮะเป็นตัวละครที่ใช้ยาวนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยเราควรจะเปิดตัวจิตของออสการ์ให้ได้ต่ำๆที่ประมาณเลเวลหกนะครับจิตขั้นหกเนาะนะครับรอบก่อนนี้ผมไม่ได้เปิดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะว่าเพิ่งหมดตูดกับตัว อะไรวะน่าจะเซลเซียวนะครับผมนะเซลเซียวนี่กินแบบหมดไอดีเลยนะครับนะพันกว่าใบ นะครับนะก็เลยไม่ได้เปิดของอ่าออสการ์นะครับผมรอบนี้เนี่ยเราก็ต้อง อ่ากัดฟันนิดนึงเพื่อมาเปิดออสการ์นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ยจะ rerun จิตเมื่อไหร่นะครับนะแต่ถ้าหากเราทำดาวถึงในช่วงที่ตัวพี่แก rerun นะครับนะพี่แกจะแจกจิตอยู่ประมาณอ่าสี่ใบถึงหกใบนะครับผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไป ว่ากันในตอนอนาคตเนาะแต่สี่ใบยังมีแน่นอนนะครับจิตสี่ใบ นะครับนะถ้าเกิดเราทำได้ถึงห้าดาวแดงในระหว่างที่อ่าก่อนที่พี่แกจะมานะครับนะ เนี่ยก็ซื้อไว้เนาะถ้าใครจะทำจิตของออสการ์ไปด้วยนะครับนะเป็นตัวละครที่ใช้ยาวนะครับนะออสการ์เนี่ยนะครับทำไม่เสียหายนะฮะอ่าส่วนจากนั้นเนี่ยใครจะทำก็อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล นะครับ มาดูด้านตัวตู้กาชาของเจียงหนานกันนะครับนะก็จะมีตัวด้านอ่าเขาเรียกว่า อ่าแพ็คพิเศษเนาะที่เอาไว้ขายประจำไว้แหละเวลาตัวละครใหม่เข้ามานะครับนะราคาอ่าสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับจะได้ทางด้านตั๋วสี่สิบแปดใบกับเพชรหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเพชรนะครับนะก็ใครขาดตั๋วขาดเพชรก็สามารถซื้อได้นะครับนะแต่ราคาก็น่ารักเนาะ โคตรแพงนะครับนะก็อยากได้ก็ต้องซื้อเอานะครับผมมันแพงก็แหละแต่ก็ถ้าเกิดไม่มีตั๋วไม่มีเพชรเนี่ยอ่ามันก็ต้องซื้อนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวอ่าพวกแบบ step up เขาเลยเนาะนะครับนะก็จะเป็นลักษณะเหมือนเดิมนั่นแหละที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะครับนะสามสิบ หกสิบ เก้าสิบเนี่ยก็จะมีการสุ่มระหว่างจิตนะเลือกระหว่างจิตกับทางด้านตัวสุ่มตัวคอร์ด เอส อาร์ นะครับผมที่มีเจนหนานอยู่ข้างในนะครับนะใครไม่ใช่ใครหรอกทุกคนแหละคงเลือกตัวนี้แล้วแหละเพื่อมาสุ่มหาเจียงหนานกันนะครับนะก็ขอโชคดีเนาะนะครับอันนี้ออกยากอยู่พอสมควรเนาะก็ดูสิครับผมคุกกี้เต็มโอ้โห คุกกี้เต็มเลยอ่ะน่าออกเซียวๆเลยเพียงเพราะว่านะครับผมนะตัวที่ใช้งานเลยพวกนี้เนาะนะครับออกเป็นเจียงหนานเนี่ยโอเคหน่อยนะครับ ร้อยสิบโลจะเป็นการเลือกระหว่างจิตนะครับผมจิตตัวจิตแดงเนาะกับพวกกระดูกอ่า เอส พี นะครับนะอันนี้คือของรางวัลเนี่ยแตกต่างกันตามอายุเซิร์ฟนะครับนะบางเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยจะเป็นกระดูก เอส อาร์ อยู่เลยนะครับ สองร้อยสิบโลเนี่ยจะเป็นทางด้านตัวอ่ากระดูกแขนฟิวอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กระดูกแขนประจำตัวนะครับนะซึ่งก็แน่นอนครับผมนะยังไงก็ต้องเลือกกระดูกแขนอยู่แล้วนะครับ สามร้อยยี่สิบโลจะเป็นทางด้านกระดูกอกนะครับผมนะเป็นอ่าของที่ยังไงก็ต้องเลือกเหมือนกันนะครับเพราะไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับนะสองร้อยสามสิบ สามร้อยยี่สิบเนี่ยเลือกกระดูกประจำตัวอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ดูด้านทางรางวัลอัพดาวนะครับนะสี่ดาวเนี่ยทำการเลือกของรางวัลเนาะระหว่างตัวตั๋วกับบัตรโซลสกิน นะครับ ห้าดาวนะครับผมนะเลือก อ่าเอาได้รับไปเทียบตรงนี้ก็คือไม่ต้องเลือกเนาะได้รับทั้งคู่นะครับนะแล้วก็มาเลือกของเราข้างในอีกทีหนึ่งนะครับเราจะเอาบัตรหรือจะเอาตั๋วนะครับผมนะตัว skin เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบว่าเอาไปซื้ออ่าชุดที่มันติดล็อกต่างๆเนาะที่เราแบบว่าตามเก็บไม่ทันน่ะนะครับนะก็ เอาตัวนี้ช่วยได้เยอะนะจริงๆอ่ะผมว่าตั๋วเก้าใบเอาไปโยนทิ้งเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีตั๋วพออยู่แล้วเนาะนะครับเอาบัตรลด skin เก็บไว้ดีกว่าเนาะเผื่อในอนาคตเนี่ยอยากได้อะไรก็ซื้อเอานะครับ หนึ่งดาวแดงนะครับผมนะก็จะได้ตั๋วกับตัวบัตรลด skin นะครับเลือกเอานะครับนะสองแดงก็มีการเลือกระหว่างตั๋วกับบัตร skin อีกแล้วนะครับนะสามแดงก็เหมือนกันหมดนะครับนะเนี่ยสีแดงก็ใช่นะครับเนี่ย อ่าสีแดงไม่ใช่เว้ยนะครับเป็นตั๋วสามสิบใบเนาะนะครับจำกัดเวลานะนะฮะต้องใช้ในช่วงกิจกรรมของอ่าเจนนานะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยก็เป็นตัว skin ห้าแดงนะครับนะเมื่อทำได้เราได้ตัว skin ไปเลยนะครับเนี่ยกุหลาบเพลิงนะครับ สวยงามนะเนี่ย นะฮะสวยปะ <laughs> เดี๋ยวชอบเนาะนะครับนะร่างแรกก็เหมือนเหมือนแบบว่าอ่าพวกแบบเด็กเสิร์ฟน้ำชานะครับนะร่างสองก็มาแบบแนวคุณหนูหน่อยนะครับนะซึ่งอ่าเวลาพวก skin ห้าแดงเนี่ยจะมีพวกแบบไฮไลท์พวกอะไรพวกนี้เนาะอย่างตัวน้องเนี่ยจะมีกุหลาบบนหัวนะที่เป็นเรืองแสงนะครับนะมีริ้วของ อ่าแสงอยู่ตรงปลายของ อ่ากระโปรงเนาะเรียกว่าริบบิ้นหรือกระโปรงเนี่ยนะครับแล้วก็มีตัว อ่าออร่าไฟที่กุหลาบตรงเอวนะครับผมแล้วก็มีเถาวัลย์เนาะ เถากุหลาบอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็สวยเนาะสำหรับเป็นสมกับเป็น skin ห้าแดงนะครับนะ จริงๆเนี่ยตัว skin ห้าแดงเนี่ยก็สุ่มเอาเนาะว่าใครมันจะทำมาสวยไม่สวยเนาะเราก็จะเห็นมาเยอะแหละนะครับนะตัวที่แบบปังกับตัวที่แบบอ่าปังปีนาศนะครับนะเห็นมาหลายตัวแล้วนะครับนะแต่ใครชอบห้าแดงก็ทำเลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยเวลาพวกเราเปิดตัวละครพวกนี้เนี่ยพวกเราก็จะค่อนข้างบ้าทำห้าแดงอยู่แล้วเนาะนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับว่ามันได้แอคนะครับผมว่าเออกูทำได้ห้าแดงในเวลาเว้ยอะไรเงี้ยนะครับนะก็นะฮะใครไหวก็จัดไปเลยนะครับสำหรับจีนนานๆเนาะเขาได้กินกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ดีเลยคือเขาเป็นตัวละครได้ดาวบวกเนาะเขาไม่กินเศษทองเยอะสักเท่าไหร่นะครับนะ ทีนี้ครับผมนะพวกเรื่องการันตีพวกนี้เนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะนะครับถ้าไม่ใช่ตัว เอส พี เนี่ยครับผมก็การันตีที่สามร้อยโลนะตามปกติเลยนะครับในกรณีที่ไม่ได้ไม่ได้เลยนะครับนะ ต่อมาเราไปดูที่ตัว อ่าตู้จิตเขานะครับนะก็เนี่ยเหมือนเดิมนะครับผมนะใครมีงบก็ซัดตู้มเข้าไปเลยนะครับนะแต่ทางด้านผมเนี่ยเก็บตั๋วเนี่ยไว้ซัดทางด้านถังซานชูล่าเลยนะครับนะตัวจิตเนี่ยนะฮะเพราะงั้นใครอยากเปิดก็อ่าคิดก่อนนะว่าจะทำถังซานชูล่าด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับนะเป็นทางด้านตัวอ่ากาชาเขาเรียกว่า rerun เนาะของทางด้านจิตของออสการ์คุงนะครับนะก็สุ่มสักสามร้อยโลเนาะให้มันได้รางวัลสูงสุดก็พอนะครับถ้าเกิดคนไม่ได้มีเยอะเนาะอย่างผมเนี่ยก็สุ่มแค่สักสามร้อยโลพอนะครับนะ น่าจะได้จิตประมาณสักเลเวลอ่าสี่อยู่มั้งนะครับในระหว่างทางด้วยเนาะน่าจะได้สักสี่อยู่ นะครับแล้วก็ทำตัวละครไปจนถึงช่วงที่อ่าพี่แก rerun น่าจะครบห้าแดงพอดีนะครับก็เดี๋ยวรับจิตนั่นอีกสี่น่าจะทำได้เลเวลหกพอดีเนาะอ่าเพียงพอต่อการใช้งานพวกแหวนแปดอยู่ นะครับนะเดี๋ยวก็ต้องรออีกทีนึงว่ามันจะออกง่ายหรือเปล่าเนาะบางทีอาจจะอ่าหมดเยอะกว่าที่คิดนะครับ <laughs> เรารู้อยู่แล้วกาชาเนาะมันไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วแหละในเกมนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวกาชาอ่าตัวกิจกรรมใหม่ในวันนี้เนาะ นะครับนะ ก็ใครจะเปิดเนี่ยคิดดีๆนะครับผมว่าถังซานชนะคุณจะเอาหรือเปล่า คุณมีงบพอหรือเปล่านะอย่างเมื่อกี้ผมมีตัวแค่สองร้อยห้าสิบใบเห็นปะนะครับผมก็ต้องซื้อตั๋วจากนี่ไปด้วยอ่าสักนิดสักหน่อยนะครับนะเพื่อตอนถังซานชนะมาเนี่ยผมจะไม่ลำบากจนเกินไป นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมคลิปนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวไปดู skill ของเจนนานแล้วอธิบายให้ฟังนะผมว่าใช้ skill อะไรกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม